พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์ลงพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุบ้านพักที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในบ้านพักกรมชลประทานอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเพื่อตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุในจุดที่มีข้อสงสัยและสรุปคดีที่สองผัวเมียมาแจ้งความว่าเงินหายสิบล้านบาทจากการตรวจสอบพบว่าประตูบ้านถูกล็อกกุญแจมีรถจักรยานยนต์และกล่องพัสดุวางอยู่บริเวณหน้าบ้านสอบถามชาวบ้านยังไม่มีใครพบเห็นทางครอบครัวของนางสาวนิตยากลับมาที่บ้านหลังจากเกิดเหตุพันตำรวจเอกพิสุทธิ์กล่าวว่าวันนี้ลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อสรุปคดีพร้อมได้ประสานทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเบื้องต้นจากการตรวจสอบไม่ได้เกิดจากกระแสไฟฟ้ารอผลพิสูจน์หลักฐานยืนยันและจะขอศาลออกหมายจับจำนวนสองคนคือนายฤทธิกรและนางสาวนิตยาสองสามีภรรยาในข้อหาแจ้งความเท็จและทำให้เกิดเพลิงไหม้ส่วนที่ต้องแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จเนื่องจากสองสามีภรรยาเข้ามาแจ้งความว่าเพลิงไหม้เงินจำนวนสิบล้านบาทตรวจสอบที่เกิดเหตุเงินจำนวนดังกล่าวไม่ได้ถูกไหม้จริงส่วนเส้นทางการเงินจะแยกส่วนกันเรื่องเงิน หกจุดห้า ล้านบาทกำลังหาที่มาที่ไปของเงินอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเรื่องเส้นทางการเงินว่าจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเรื่องบัญชีม้าหรือการฟอกเงินหรือไม่แต่เรื่องที่ชัดเจนเป็นเรื่องของการแจ้งความเท็จกับเรื่องเพลิงไหม้ตอนนี้ทางฝ่ายสืบสวนทราบข้อมูลผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวยืนยันว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมา